กระผม เป็นนักเรียนฝันในฝันวิทยา หลักสูตรเร่งรัด โดยอาศัยภรรยาช่วยเป็นกัลยาณมิตรติดตามหลวงพ่ออย่างสม่ำเสมอ <laughs> โดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตระบบความเร็วสูง ที่มีใช้ในประเทศอังกฤษ เห็นไหมจ๊ะผู้มีบุญในขณะไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ย ยังขวนขวายเห็นไหมจ๊ะ ก็ผมขอเล่าเรื่องเลยนะครับ คุณพ่อและคุณแม่ของผมเป็นครู ที่ต้องทำงานหนักมาตลอดชีวิต คุณพ่อเป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชาที่ดังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ นี่ <laughs> ในสมัยประมาณ 20 ปีที่แล้ว ผู้คนส่วนใหญ่จึงเข้าใจว่าท่านมีเงินมีทองมาก <laughs> แต่ที่เขาไม่ทราบคือคุณพ่อมักถูกเอาเปรียบ และไม่ได้มีเงินเก็บมากมายอย่างที่ทุกคนเข้าใจ คุณแม่ของผมเป็นคณบดีในมหาวิทยาลัยที่เป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วของประเทศ เมื่อคุณแม่เกษียณอายุแล้วก็มาช่วยบริหารงานโรงเรียนกวดวิชาของคุณพ่ออย่างเต็มตัว ทำให้เริ่มหมดหนี้สิน มีเงินเก็บบ้าง แต่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันกระผมก็ได้ก่อหนี้สินขึ้น เพราะผมได้ร่วมทำธุรกิจซื้อขายตึกกับคุณอาซึ่งเป็นน้องชายของคุณพ่อ ปรากฏว่ากลายเป็นหนี้สินหลายล้านบาท ผลจากความผิดพลาดครั้งนี้ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือประคับประคอง กระผมเลยต้องย้ายตัวเองหลีกความวุ่นวาย จำได้ว่า ผม กำเงินมา มือชุ่มเหงื่อเลย เงินเปียก มาสร้างพระธรรมกายประจำตัวหนึ่งองค์ อาการของผมขณะเข้าไปสร้างพระ ไม่ต่างอะไรกับคนที่หมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ปัจจัยที่ถืออยู่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิตขณะนั้น สร้างเสร็จแล้วก็กะว่าจะพักผ่อน ก็กะว่าจะนอนอยู่ที่เต็นท์แถวนั้นแหละ เพราะนึกอะไรไม่ออกเลยครับ มันมึนไปหมด รู้แต่ว่าปิติใจที่ได้ทำบุญ และเกิดมาก็ไม่เคยทำบุญมากขนาดนี้ หนี้สินที่ผมก่อไว้ทำให้คุณพ่อกังวลมาก ความดันโลหิตสูงขึ้น ประกอบกับหลอดเลือดในลำไส้ใหญ่เปราะและฉีกขาดง่าย ทำให้มีอาการถ่ายเป็นเลือดสดๆ ต้องเข้าห้อง ICU และเตรียมผ่าตัดฉุกเฉิน กระผมดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิด โอกาสรอดมีเพียง 50-50 เนื่องจากเสียเลือดมากเหลือเกิน สภาพคุณพ่อแย่มาก กำลังนอนรอเลือดและเตรียมเข้าผ่าตัดฉุกเฉิน กระผมเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจขับรถ ไปไหน มาวัดพระธรรมกาย สร้างพระให้คุณพ่อ อีกหนึ่งองค์ และรับรูปหลวงปู่มาก่อน เนื่องจากรับพระของขวัญไม่ทัน เพราะว่าจะต้องรีบกลับมาถึงห้อง ICU ตอนนั้นคุณพ่ออยู่ในอาการช็อกแต่ยังพอมีสติ ผมจึงให้ท่านภาวนาสัมมาอรหัง แล้วก็ประคองรูปหลวงปู่ไว้แนบอกตลอด พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะ เพื่อรอเข้าผ่าตัด หลังจากนั้นเลือดก็หยุด แพทย์ตรวจพิเศษก็ยังไม่พบร่องรอยหรือจุดของเลือดที่ไหลออกมา การผ่าตัดก็เลยต้องเลื่อนออกไปอีก ก็ทำให้คุณพ่อเริ่มศรัทธาวัดพระธรรมกายจากตรงนี้แหละว่า อยู่ๆเลือดไหลอยู่ๆเลือดหยุด โดยทั้งที่ไม่ได้มี ก๊อก ก็แค่พนมมือแล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังได้ เย็ดได้เลย แล้วก็ได้ลงบุญกับทางวัดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บางครั้งมีเลือดเก่าๆทำท่าจะออกอีก ท่านก็จะสร้าง พระองค์พระสู้ โดยทำบุญสร้าง พระธรรมกายเป็นตัวองค์ใหม่เพิ่มอีก เลือดมันก็หยุดไหลอีก ทำอย่างนี้เรื่อยกระทั่ง7 ปีผ่านไปแล้ว เพราะอาศัยการสร้างพระเป็นการรักษาตัว ช่วงหลังทำบุญทุกบุญสู้ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอาการมาหลายปีแล้วครับปัจจุบันอายุได้63 ปี พี่ชาย ปัญญาอ่อนตั้งแต่เกิด ตอนแรกคุณหมอจะทำการคลอดแบบผ่าตัด แต่รอดูอยู่นาน สุดท้าย กลับตัดสินใจไม่ผ่า ใช้ครีม ใช้ดึงไม่เคยเห็นเหมือนกัน ของงั้นมั้ง จึงทำให้ปัญญาอ่อน อันนี้คือความเข้าใจนะ เวลาตัวลูกบวชจะบอกให้พี่ชายคนนี้ร่วมอนุโมทนาทุกครั้ง แต่เดี๋ยวฟังต่อไปนะจ๊ะ ใครอยู่ที่ปนาวัดฟังไว้ บวชครั้งล่าสุด ลูกขอพี่ชายฝึกนั่งสมาธิด้วย อย่าลืมเมื่อกี้เราพี่ชายปัญญาอ่อนนะจ๊ะ <laughs> โดยให้พี่ชายกำหนดดวงแก้วเป็นนิมิต ปรากฏว่าพี่ชาย บอกว่าเห็นดวงแก้วใสในท้อง เนื่องจากเขาชอบวาดรูปมาก เขากลัวผมจะไม่ชัวร์เขาก็เลยวาดรูปให้ดู เขาว่าเป็นองค์พระสีเหลือง ประดิษฐานอยู่กลางดวงแก้ว คุณแม่ของภรรยา เป็นชาวไร่ชาวนา ในช่วงประมาณ10 ปีที่ผ่านมาเป็นต้อกระจก ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาทั้งสองข้าง ผ่าครั้งหลังเพิ่งจะพบว่าเป็นเบาหวาน มีอาการติดเชื้อแทรกซ้อน ทำให้เกิดหลอดเลือดดำใหญ่อุดตัน และระบายเลือดกลับไม่ได้ ผลก็คือโอ้ยน่ากลัว ตาขวาปูดโปนแทบจะหลุดออกมานอกเบ้า เส้นประสาทตาขวาถูกกดเป็นเวลานานจนเสียไป ในที่สุดก็ตาบอด เป็นเรื่องที่ท่าน ทำใจลำบากมาหลายปีอันนี้ก็ต้องเห็นใจท่าน ปลายปีที่ผ่านมาเท้าขวาท่านเป็นแผลและลามเป็นหนองใหญ่โต ต้องตัดนิ้วเท้าที่เสียไป2 นิ้ว ทำให้สุขภาพจิตท่านแย่มากลงไปอีก ช่วงหลังลูกได้ติดจานดาวธรรมให้ท่านที่บ้าน ความกังวลเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูจะผ่อนคลายไปได้มาก ก็ต้องดูทุกวันนะจ๊ะวันนี้ดูหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย คุณปู่ของกระผมเป็นลูกครึ่งจีนไทย มารดาท่านเป็นคนไทยอาศัยอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนเด็กท่านเล่นอยู่ที่ท่าน้ำ ภริยาคนจีนของคุณปู่ทวดนั่งเรือมาพบ เลยลักตัวคุณปู่ กลับไปเลี้ยงที่เมืองจีน คุณปู่กลับมาเมืองไทยตอนหนุ่ม โดยพาคุณย่ามาด้วย ไป1 กับ 2คุณปู่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ ขณะพักฟื้นหลังผ่าตัด เนื่องจากเกิดการรั่วของรอยต่อลำไส้ คุณพ่อมักจะบ่นว่าเป็นเพราะคุณอาเนี่ย ให้คุณปู่ กิน ทำให้รอยเย็บแผลผ่าตัด ติดไม่สนิทและรั่วในที่สุด ถามว่าคุณอาให้คุณปู่กินอะไร
กิน กิน
กินไข่แดง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เหล้าดองยา
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
กะทิ
กะทิ กินนม นี่คือสิ่งที่คุณพ่อเข้าใจว่าอย่างนั้น คุณย่าเป็นคนจีนแท้ๆกระผมจำได้ว่าท่านรักและใจดีกับหลานๆมาก แต่ท่านดื่มสุราเป็นอาจิน ประกอบกับจะบ่นเก่งขณะดื่มและหลังดื่ม ท่านเสียชีวิตด้วยโรคแผลเบาหวาน คุณตาเสียชีวิตตั้งแต่วัยหนุ่ม กระผมทราบแต่ว่าท่านดื่มเหล้ามาก โอ้คุณย่าคุณตา <laughs> ดื่มเหล้า คุณยายอายุยืนรักการทำบุญและการฟังธรรมมาก ผมเห็นท่านสร้างแต่บุญกุศล แต่กระผมมักจะฝันถึงท่าน ในฝันจะรู้สึกตลอด บ่อยๆว่าท่านไม่ค่อยจะมีบุญ จนสุดท้ายชีวิตท่านเป็นเบาหวาน และเสียชีวิตด้วยโรคชรา คำถาม การที่คุณพ่อและคุณแม่ถูกเอาเปรียบมาตลอด ทำให้ไม่ค่อยจะมีทรัพย์สมบัติเกิดจากวิบากกรรมใดครับช่วยกันจำคำถามด้วยนะจ๊ะ ทำไมชีวิตในช่วงหลังท่านทั้งสองถึงมีฐานะดีขึ้นมากเป็นอัศจรรย์ คุณพ่อมีวิบากกรรมอย่างไรครับ ทำไมถึงได้ตกเลือดและเอาชีวิตแทบไม่รอด นอกจากบุญการสร้างพระธรรมกายประจำตัวแล้วมีบุญอะไรมาช่วยท่านอีกครับ วิธีการแก้วิบากกรรม ทั้งในชาตินี้และภพชาติต่อไปต้องทำอย่างไรครับ พี่ชายมีบุพกรรมใดถึงได้เกิดมาปัญญาอ่อน จะแก้ไขกรรมนี้ได้อย่างไร กรรมอะไรทำให้หมอไม่ผ่าตัดแต่กลับใช้คีมดึงทำให้เป็นปัญญาอ่อน มีกรรมเกี่ยวข้องกับคุณหมอหรือเปล่าทำให้คุณหมอตัดสินใจที่จะใช้ คีมดึง ทำคลอด พี่ชายสร้างบุญมาอย่างไรกับคุณพ่อคุณแม่ จึงได้มาเกิดเป็นลูกในภพชาตินี้อ่ะนี่น่าศึกษา ท่านทั้งสองได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาแต่ทำไมจึงได้บุตรมีปัญญา อ่อน ดวงแก้วโลงพระที่พี่ชายเห็นเป็นจินตนาการหรือเป็นเรื่องจริง หรือพูดไปงั้นๆเอง หรือพูดไปเพราะปัญญาอ่อน อันนี้ถามแถม เขาไม่ได้ถามมา คุณแม่ของภรรยาทำบุพกรรมใดมา ถึงได้มีชีวิตที่ลำบากมากทั้งยังเจ็บป่วยหนักๆมีอาการตาขวาปูดโปนแทบหลุดจากเบ้า จนกระทั่งตาบอด รวมถึงกะต้องรับการตัดนิ้วเท้า คุณปู่มีวิบากกรรมอย่างไรครับ จึงได้ถูกลักพาตัวไปเลี้ยงที่เมืองจีนตั้งแต่เด็ก และเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ท่านตายเพราะทานนมหลังผ่าตัดจริงหรือไม่ครับ คุณปู่คุณย่าคุณตา <laughs> คุณตาคุณยายของผมท่านเสียชีวิตแล้ว มีคติเป็นอย่างไรครับบรรทัดเดียวแหละ กับผมและภรรยาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณพ่อคุณแม่ถูกเอาเปรียบมาตลอดทำให้ไม่ค่อยมีทรัพย์ แต่ตอนหลังฐานะดีขึ้นมากเป็นอัศจรรย์เพราะในอดีตท่านเป็นนักธุรกิจ แล้วก็เอาเปรียบหุ้นส่วน ดังนั้นชาตินี้จึงถูกเขาเอาเปรียบบ้างเป็นภาพในอดีตของท่านละจ้า ต่อมาภายหลังบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาและบุญสงเคราะห์โลกตามมาส่งผล ในช่วงกรรมเก่าเบาบางจึงมีฐานะดีขึ้น คุณพ่อเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะถ่ายออกมาเป็นเลือด เนื่องจากกรรมในอดีตคุณพ่อเป็นแพทย์พื้นบ้าน ได้ให้ยาผิดโดยไม่เจตนาทำให้คนไข้เกือบเอาชีวิตไม่รอด เนื่องจากวิบากกรรมไม่แรงนักกอบกับการสร้างพระธรรมกายประจำตัว จึงทำให้ท่านเอาชีวิตรอดโดยไม่ต้องผ่าตัดเป็นอัศจรรย์ทั้งที่จะต้องโดนผ่าตัด แต่บุญปัจจุบันก็ได้ช่วยเอาไว้ บุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวละจ้า วิธีแก้ไขวิบากกรรมทั้งภพชาตินี้และอนาคตก็ต้องสั่งสมบุญทุกบุญ โดยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆตลอดชีวิต อย่าได้ประมาทเด็ดขาด บุญเท่านั้นแหละจึงจะไปตัดวิบากกรรมที่เกิดจากบาปได้จ้า ให้แนะนำท่านเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบุญมากๆเพราะท่านเข้าใจเรื่องบุญได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น พี่ชายปัญญาอ่อนเพราะกรรมในอดีตเป็นนักดื่มสุราเป็นอาจิน วิบากกรรมยังแรงอยู่ จึงต้องไปเสวยวิบากกรรมอย่างนี้ไปอีกหลายชาติจะแก้ไขก็ต้องพี่ชายทำบุญทุกบุญอย่างสม่ำเสมอ หนักก็จะเป็นเบาจ้า เศษกรรมสุราพี่ชายในอดีตมาบีบคั้นให้คุณหมอใช้ครีมดึงออก แทนการผ่าตัด ไม่ได้มีกรรมร่วมกับหมอ เพราะหมอไม่ได้มีเจตนาในการทำแต่ที่ทำเพราะกรรมของพี่ชายบีบคั้นจ้า แต่จะมีเศษกรรมติดตามหมอเหมือนกัน เหมือนกรรมโดยไม่มีเจตนาของคุณพ่อตอนท่านเป็นหมอพื้นบ้านแหละจ้ะ เมื่อตามมาทันได้ช่องตอนไหนก็จะส่งผลแต่จะเบาบางเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ต้องสั่งสมบุญให้เยอะๆให้วิบากกรรมอย่างนี้ตามไม่ทัน พ่อกับแม่ตอนเป็นนักธุรกิจในชาติอดีตมักจะ นำเหล้าไปแจกเป็นของขวัญแก่ผู้อื่น ตามวาระต่างๆกรรมนี้จึงดึงดูดผู้มีกรรมทางสุรามาเกิด ดังนั้นพ่อแม่จึงได้พี่ชายปัญญาอ่อนมาเกิดดังนั้นที่คุณพ่อและคุณแม่เป็นผู้มีปัญญาในชาตินี้จ้า ส่วนที่พี่ชายเห็นองค์พระนั้นเป็นกุศลนิมิตซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ให้พี่ชายนึกบ่อยๆก็จะได้พ้นจากวิบากกรรมได้เร็วขึ้นจ้า คุณแม่ของภรรยาเกิดมาลำบากเพราะในอดีตชาติทำทานมันน้อย ที่เป็นเบาหวานและถูกตัดนิ้วเท้าเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ส่วนดวงตาโปนมีปัญหาและบอดเพราะกรรมฆ่าหมูในอดีต แต่ไม้ฟาดไปโดนดวงตาหมูจนแตกก่อนฆ่าตายจ้า คุณปู่ในอดีตไม่มีลูกได้ไปขอลูกกับญาติอีกเมืองหนึ่งแต่เขาไม่ให้ จึงแอบลักพาตัวไป แต่นั้นวิบากกรรมนี้จึงทำให้ชาตินี้คุณปู่เลยโดนลักพาตัวไปเลี้ยงเช่นเดียวกับที่ตัวทำบ้าง เป็นภาพในอดีตของคุณปู่ นี่ไหม คุณปู่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและเลี้ยงสัตว์เอาไว้ค้าขายในอดีตชาติ คุณปู่ตายเพราะหมดบุญหมดอายุไขจึงทำให้มีเหตุเป็นไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ตายแล้วได้วนเวียนอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ คุณย่าตายแล้วไปอยู่ยมโลกเพราะการดื่มสุรา กำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดง คุณตาตายแล้วไปอยู่ยมโลกเพราะการดื่มสุรา กำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดง คุณยายตายแล้วเป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นจตุมหาราชิกาสายคนทัน โดยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ลูกและภรรยาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยตัวลูกเคยบวชอยู่ในหมู่คณะระยะหนึ่งแล้วลาสิกขาไปมีครอบครัว เป็นกองเสบียงชั้นดีมากโดยภรรยาในชาตินั้น ก็คือภรรยาในชาตินี้นั่นแหละจ้า แต่ต่อมาความรู้สึกว่าอยากบวชมีอยู่ตลอดเวลาในภายหลังแต่ติดภาระทางโลก กลับมาไม่ได้ได้แต่อธิษฐานว่า ขอได้กลับมาบวชอีกดังนั้นความรู้สึกว่าอยากบวชจึงติดมาในชาตินี้จ้า นี่ก็เป็นเรื่องราว Case Study สำหรับคืนนี้จ้า